กับทักทายสบายดีแล้วก็สวัสดีทุกคน มื้อนี้เฮาสิไปหาหน่อไม้อยู่มาส่งห้องทุกคน ตอนนี้เฮาก็มาเคยจะฮอดแล้ว มาส่งห้องทางบ้านบ่วันพี่นะ เดี๋ยวสิมาเว้าประเด็นน้อยนึงทุกคนเด้บ่จะเว้าหลายทุกคน เพราะว่าเฮาก็อย่าให้มันแล้วเลย แต่ เอฟ ซี ก็บางคนก็ยังบ่แล้วทุกคน คือเรื่องเฮากับสาวละน้อยนะเฮาสองคนน่ะแล้วแล้วทุกคนเลย เว้าแล้วตั้งแต่มื้อนั้นแล้วแต่ว่า เอฟ ซี ก็ยังบ่เข้าใจ แล้วก็ เอฟ ซี ยังบ่แล้วทุกคนบางคนก็ แต่เฮาก็บ่เยอะเว้าถึงทุกคนว่ามันแล้วเลยเฮาก็ยังเป็นพี่น้องอันนั้นคือเก่าทุกคนไปถ่ายคลิปนำกันได้คือเก่าแบบ แนวค่อยกลับไปถ่ายคลิปอยู่เฮือนสาวน้อยก็ได้คือเก่านะไปดงไปดานก็ได้คือเก่าแต่ว่า เฮาสองคนสิบ่ได้ในฐานะคือเก่าทุกคนเพราะว่า จักสิว่าในเรื่องทุกคนบ่จักเสียหลายเว้าทุกคนเลย เดี๋ยวมื้อหน้าสิมาเว้าทุกคนเลยเพราะว่าการสิไปหาหน่อไม้ทุกคนเลยเขาเจ้าไปป่าเลยไปเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันทุกคนเลย หน่อไม้ก็จักสิได้หรือบ่ได้ทุกคน มาสายแล้ว จังใดก็ <coughs> ฝากคนเบิ่งเฮ้อนี่เด้อ บ่ได้ลงคลิปแต่หึงแล้วทุกคนตั้งแต่เป็นดราม่าแล้วก็บ่ค่อยลงคลิปทุกคนเพราะว่า ย่านดราม่าทุกคน แต่ เอฟ ซี บางคนก็เป็นกำลังใจให้บางคนก็ ยังบ่เข้าใจอันนี้ค่อยเข้าใจทุกคนเลยเพราะว่า มันเป็นเรื่องลับซับซ้อนได้ทุกคนเลยบางคนก็บ่เข้าใจนะ เดี๋ยวสิมาอธิบายรายละเอียด
ลงคลิปไปนี่ก็จักสิมี เอฟ ซี เบิ่งหรือบ่ได้เพราะว่า เอฟ ซี ก็บางคนก็หายทุกคนบางคนก็แบบ หายว่านั้นนั้นอันนี้ บางคนก็ให้กำลังใจคือเก่าบางคนก็อันนี้ก็ขอขอบคุณขอบใจทุกคนเลย ในใดก็ ตอนนี้ก็คือสิฮอนประสงห้องก็ได้ทุกคน คอยกันยังบ่ได้เอามาชี้แจงตั้งแต่ ว่าสาวน้อยมื้อนั้นแล้วก็ว่าเยอะมันแล้วเลยทุกคนเลยแต่ว่ายังสิได้เอามาชี้แจงคือเก่าเพราะว่า เอฟ ซี บางคนยังบ่เข้าใจคักนะ แต่มื้อนี้ขอหาหน่อไม้ก่อนทุกคนเลย สวยแล้ว
มาฮอดป่าหน่อไม้แล้วก็เห็นแล้วได้ทุกคนนี่ มีเขาเจ้าหาก้อนแล้วทุกคนเลย แต่เฮาหาลำเขาเจ้านะ บ่ได้ยอดซ้ำ ไปเดี๋ยวหาของไม้โดน หาเมยหาแล้วคน มันก็จะอ่านเอา เห็นกระโตตัวเดียวนี่นะ เขาหาเขาเจ้าหาก้อนเลย ทุกคนนี่ก็ ไปได้ มาหูกระตู้ทุกคน เดี๋ยวสิซับทุกคนทุกคนเลย หลายๆเติบทุกคน แต่ว่ามีโด่งด้วยนะ ผมมีโด่งคือแต่ก่อน สลายมีแต่กระโตดดูสิดิ ทุกคน เห็นโด่งแล้วทุกคนนะเราก็เห็นโด่งแบบนี้นะ ตัวนี้นะ โด่งมันด้วยกระโตดตัวนี้นะ สองอันทุกคนเลย เห็นแล้วได้สันดีเอ้ย เห็นโด่งมันได้นะเฮ้ย มาสิซับก่อนทุกคน นี่ สองอัน ไป เดี๋ยวเราไปหาอีกทุกคน บางทีมันมานี่ มานี่ พอยับมาหันไปเห็นอีกทุกคนนะ อ่ะสวัสดี นี่ ไป หากอไม้อีกทุกคน เห็นนี่เลย ว้าวทุกคนนี่ โอ้โดกมาอีกเลย โดกมันทุกคน เดี๋ยวซับก่อนทุกคนเลย นี่ อ๋อต่อ ขึ้นมาแบบนี้โด่งแต่ว่าแบบ มันขึ้นมาเนี่ยบ่ใหญ่ไปเลย อ๋อต่อ เห็นแล้วนะทุกคนเดี๋ยวซับก่อน เห็นอีกแล้ว เห็นแล้วนี่ มือขุดออกก็ได้ ไปเดี๋ยวหาอีกก่อนทุกคนเห็นได้แล้วทุกคน ขึ้นมาพี่น้องไม้ขีดขีดดูเด็ดจังหน่อยทุกคน นะ มันบ่ใหญ่ไปเลย โด่งมาเสือบ่จะมีแล้วทุกคนมาพี่ บ่จะเห็นแล้วนะ อยู่หูกาอยู่เตอร์พุ่นบ่มีไปเลยทุกคน หาหมุนมีมัดกับเจ้าหานะ มารอบนี้ถือว่า เจ้าหาก้อนลายทุกคนเลย เดี๋ยวซับเอาก้อนทุกคนมานี่ทุกคน เห็นอีเลยนี่ มาแล้วมาแล้ว เฮงเห็นตัวนึงทุกคนเลยฮ้อนเด้เยอะข้าวข้าวสาวถ้าได้กินเลยทุกคน ตอนนี้ก็สิบปลายสิบเอ็ดเลยสิบโมงปลายเลย ตอนนี้ก็นะ หามันน้อยตัวนี้บ่ไปเอา ไปเดี๋ยวสีซับมันทำไมก็ทุกคน มาแล้วมาแล้ว เฮ้ย สองอันทุกคน ฮ้อนทุกคน ทำไมกะถือว่าได้พอแกงทุกคนเลย แต่ก็ ยันบ่ซ้ำตอนมาหากับเขาบ่ท่อนทุกคนเพราะว่า รอบนี้นะแถวนี้นะหาไม่ได้เลยแถวนี้นะเพราะว่า ข้าเจ้าหาก้อนทุกคนได้แต่อยู่เทิงพุ่นนะได้ก็ได้บ่ละกอบ่ละเลอทุกคนเลยหน่อไม้ก็อึดยอมรับว่าอึดอันนี้รอบนี้ทุกคนเพราะว่าข้าเจ้าหาก้อนนะ บ่อึดก็ยังพอได้ดูได้ทุกคนเลยนะคนมานทุกคนเอ้ย มีพอได้ก็ได้ทุกคน เลาะมือเลยมันนี้ทุกคนเลย ไปมือนะอ่ะทุกคน
เออ
มาฮอดเลยเดี๋ยวสิอ้อแกงได้แล้วบ่ เยอะแกงนะเสือ
จะได้กินอยู่บ่เนี่ย มีกินไม้แต่หึงเลย
อืม
แต่ที่จะเป็น
มันไม่มันข้าวดูนะ
มีแต่โด่ง อันนี้อยู่น้ำกันเนี่ยสองอันนี้ ตับแก้ได้
แม่นบ่ไล่หอมของบ่ม่อนนะนะ
ได้ปะเฮ้ย
ได้นี่
ตัวเตอร์จะมีแต่ตัวน้อยแค่นี้หาแต่บีเนี่ยมันนี่มีเขาหาก้อน
อืม น้อยก็ยากมั้ง น้อยก็ได้เกิน
อยู่ได้หลายเติบได้ไหน แม่นจะซ้ำหาเขาพี่น้อยตัวนะพวก ชื่อแม่เพิ่นใบทุกคนเลยนะหน่อไม้กะ
ผมได้กินแต่หึงเลยต้มเยอะ
ที่เราเอาก็ทราบมา
คือย่าย่า
อืม
ย่า
ได้หลายเติบทุกคนเลยพอเก่ง
เสื้อเป็นคน มือขายอยู่
ถือว่าสมควรแล้วสำนี้กะ
อืม
สามคนหา นี่กะพระเจ้าหาก้อนตอนเขาหาซ้ำก่อจะปืดแถวเตอร์พี่นี่ไม่ได้เลยมันไปได้แต่เทิงผู้ นั่นก็เห็นปลายเห็น เห็นเป็นปลายปลูปลูอยู่ก็มี เทิงมันเข้าไปหา
โอ้ย ทหารบ้าจริง
หอมด้วย
ท่านนี้ในตั้งเตะ
ลุกได้ทานเตะ
เดี๋ยวเราจะต้มได้บ่จะแกงหมดนี้
ต้มได้แล้วจุ่ม
ต้มมาให้บ้านพี่ให้เลย
ต้มหมูก็ได้
เชลเลอ เชลเลอร์ของปีนะ เชลเลอร์สองปีท่านใบป่ะจ๊ะ หืม
หลายมาให้บ้านจัง สี่โมงทุกคน เอากระบายหน่อยหนึ่งเดี๋ยวสิกินข้าวก่อนนะกินข้าวนะครับบะม่อนก่อนเจอข้าวแล้ว ไปให้กินข้าวเช้าเลยนี่ บะม่อนต้มงู
มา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 กินข้าวกินข้าวกินข้าวทุกคน
งูมาซะเฮ้ย
กำลังกำลัง ไปหายิงนกพะเด้ง ยิงนกเข้าถึงมา ตายใช่ไหม
งูสลิงมั้ง มาทุกคนกินข้าวนำกัน มาทุกคน มากินเท่านึงทุกคน เอามาก็คือแม่ทันใบค่ะเลือกเขา
โมกระเซบนะฮะได้ประเด็นโนสู่กิน
แกงหลายเติบทุกคนเลย แต่กะแกงนี่กะ คือแม่แกงที่เราบ่กินน้ำทุกคนเพราะว่าเรากินแล้วนะ
กูมาเล่นกัน
ถ้าถ้ากินมื้อแลง นี่ก็อาจยะโทรศัพท์ฮอนทุกคนเลย ตอนใหญ่นี้ได้แซ่บ ซื้อแต่นั่งหลายๆเด้น้ำคิวๆ ไม้ก็พอดีแซ่บทุกคนเลยเฮ้ยไปหาเท่านึง หาขั้นไปคู่มือก็ น่าสิได้ทุกคนเพราะว่าป่ามันกว้างนี่จะเฮาหาไปทันเคิงซ้ำทุกคนป่ามันนะ เลาะโหยนี่ก็ ถ้าได้เคิงซ้ำ ทางบ้านเขาเจ้านะแต่บ้านเขาเจ้าเบาที่เฮาเลาะไปนี่ถ้าได้เคิงซ้ำทุกคนเลย เลาะไปอีกก็มีอยู่แต่ว่าเฮาเมยเลย จะยีลมนั่นนี่ก็ทุกคนเลยแนวข้าวเช้าไปทันกิน
หลายตื่นมาบัดผ้าแล้ว
เอ้อไอ้ตอนใหญ่มันจะแซ่บ คือแกงหน่อไม้ยำ ยำฝนนี่นะ เท่านี้มาไหมแล้วเท่านี้
อืม
หน่อไม้นี่นะซ้ำดีกับ หน่อไม้ยำฝนเนี่ยต้มหน่อยนึงก็จืดทุกคน ไม่ต้องต้มหึง แกงกะหมดไปเลยแล้วทุกคนเดี๋ยวนี้ คนบหลายไปเลยพ่อแม่สามีไส้กับมือเลย
ทอนก็สมอเลย <coughs> ทอนก็สมอเลย
ย่อยได้
อืม เห็นมาเลย
ท่อนกับไป ไปเบิ่งโซแอโซแอไข่ ไปเช้านี่
แต่ว่านี่แหละคืนนี่แหละ
ให้ที่หอ คักทุกคนฝานหน่อไม้แซ่บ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  มาให้บ้านบ่แกงเสื้อนั่นบ่แซ่บ ในบ่งแกงแซ่บทุกคน พึกเชื่อหรือเปล่าแม่
อืม
ฮะ
อืม
ตอนง่ายทุกคนเลยคือแกงหน่อไม้ยามฝนนี่แหละแซ่บเลยนี่ทุกคนเลย ยามแล้งกะมีหน่อไม้คือยามฝนมันคักทุกคนเลย หากระสามเธอนี้ทุกคนค่อยไปหาหน่อไม้นี่ เจอน้ำก็ทุกคนเลย แม้ว่าซื้อน้ำลายบ่แซ่บได้ทุกคนเลย
แกงไม้เส้นลายก็กินได้ โอ้โหวาง
พอแล้ว พอเท่านี้ไหม สูตรแม่ค่อยแกง แกงหน่อไม้ใส่น้ำตาลทุกคนให้มันโน่ๆมันหอมๆซื้อน้อยแค่
อืมเสื้อลายไปไปตะกิน
นี่
อืม อ่า
นี่
มีคนมันนุ่ม
ยาวซื้อหลายกว่านี้นะไปพอแต่ยอดๆเชื่อ อืม ต้นไม้ค้างไปทุกคนเดี๋ยวสิไปหา อาบน้ำก่อนเขากะฮ้อนดิ ต้มเพิ่งเติมทุกคนมาแต่อาบน้ำ นี่ก็ต้องพังเลย นี่ตำกระเบือขึ้นมาก่อนทุกคน หน่อไม้นี่ต้มมีหึงทุกคนจืดไว้ไปนี่ หามาแต่เธอต้มน้ำเดียวนึงก็จืดทุกคน หน่อไม้คนหาดู หน่อไม้บ้ามสลาย ไปตำจะหน้าก่อนขออนุญาตตีนคีบทุกคน หืม อ๋อ อืมพอได้กิน นี่สิเด้อ
เขาเบอร์ลาย ซิมก่อนทุกคนเลยนะ จืดๆหรือบ่ได้ อืม จืดแล้วทุกคนเลย ไปมาแซกระปูกันทุกคนเลย ไปทุกคนเดี๋ยวให้เบิ่งไข่ นี่แซ่บเลยทุกคนยำกรุบๆเลย นี่ แกงสมัยใส่กระปูแดงทุกคนยำนี้ก็มีกระปูแดง ดีแม่สามีใส่เพิ่นไปขุดมือเพิ่นจะไปไทยเนาะ แช่น้ำให้มันคายขี้ดินเอาทุกคน เจอกระเบือแล้วทุกคน ปูแดงก็เสื้อเรียบร้อย แล้วแต่กระเบือน้อยพุ่นบ่
อืม
กระเบือลายแต่จะนั่งน้อยกระเบือ เสื้อเหมือนนะมันน้ำมันคุ้นเลย อืมต้องหอมไปได้เด้ เคยดูนะ ตอนแรกว่าบ่เยอะทุกคนบัดแกงแล้วเยอะอีเลยทุกคน หอมโหน ไปซื้อเห็ดเข็มมาเสิร์ฟทุกคนรอบนี้
อืมจังน้อย
อืมทุกคน นี่ สิมาตักก่อนทุกคนนะ แม่เป็นเชิงซ้อมจะนั่งแม่เป็นยะเมาะหน่อไม้ที่พี่สะพายหามาตาหน้าทุกคนเลย เอาปะ
และ
สองคนนู้
มาก็เป็นโลกเลย
นี่ทุกคน ทุกคน เสร็จเรียบร้อยนี่นะ จะแซ่บปะนี้ทุกคน อืม
น้ำกินเมียมาเยอะ
โอ้
อืมอืม
เอามาทุกคน หน่อไม้หามาแต่บ่อนเดียวกันนั่นแหละ
เอาอยู่ค่ะ มันซื้อเลยกับ
อืม
เกลือก็ไม่เลยกิน
หืม นี่ก็แม่ทุกคนที่ไผบ่กินน้ำทำมาไหม
เอาน้ำมันก็ได้
พอน้ำแข็งบนลงถูเขาเนาะ
ถูกป่ะ อืม
มันชื่อเลยก็ได้อันนี้มันเย็นแล้วมันเย็นมันก็ก้อนจากของเลย เออลงมาเกี่ยว
คนเลยคลิปเดียวสองเธอกินข้าวทุกคน เข้ามาเข้ามา คลิปเดียวสองเธอกินข้าวทุกคนเลยบอมีเยอะนะแม่นะพัดเก่งแล้วพัดหอมหอมซอยๆทุกคนเยอะ แกงจะพักแง่งไห้แง่ไห้ทุกคนเลย
เมื่อหัวตักมาได้คนจะกลม
กินนี้ไปแล้ว
กินแล้วมันนี้มันเย็นเดี๋ยวมันเย็นได้ มันอุ่นแล้วก็เอาลงมากินนี่มัน ดูน้อยเนาะ
จับก็หอนจนค้างทุกคนนะนะกินสามคนกับในเท่าเด้อ แซ่บไหม ข้าวเบอร์ลายก็แซ่บ
น้ำกูเกิน
ก็ก็ยุ่งกินหลังเลยนะ
ยุคุย
ทุกคน กินข้าวกินน้ำยาแล้วเฮาก็สิได้ขอฝากคลิปตัวนี้ก่อนขอขอบคุณขอบใจผู้ที่เข้ามาติดตามนะครับส้มทุกคนเลยสบายดี